ก็มีคนถามแม่หมอมาว่าช่วงที่แม่หมอเปลี่ยนแปลงชีวิต หรือเปลี่ยนแปลงเส้นทางชีวิตจนมาเส้นทางเนี้ย อยากให้แชร์ลิงหน่อยแม่หมอต้องพูดว่าทุกคนมีเส้นทางไม่เหมือนกัน แต่สิ่งที่แม่หมอจะพูดก็คือว่าหูยคุณรู้ไหมเราจะเป็นเหมือนกันหมดเลยค่ะเราจะต้องไปเจอที่ที่เรารู้สึกว่าเหมือนใช่ที่สุดมาก่อนโอ้มันใช่เลย งานแบบนี้อนาคตแบบนี้แต่พอมันทำไปเรื่อยๆอ่ะมันเหมือนไลฟ์สไตล์ตัวเราเองมันไม่ได้เกี่ยวกับรายได้นะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานด้วยสำหรับแม่หมอเพื่อนร่วมงานแม่หมอดีรายได้โอเคงานน่ารักสนุกแล้วก็มีอิสระในส่วนหนึ่งเนาะแต่สิ่งที่มันรู้สึกข้างในอะค่ะมันแค่รู้สึกว่าเราไม่อยากตื่นแต่ตอนเช้าเพื่อบังคับตัวเองไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วก็ใช้ชีวิตเป็นรูทีนแล้วก็ถูกกำหนดกฎเกณฑ์ด้วยกติกาบางอย่างแล้วแค่รู้สึกเราอยากมีชีวิตที่อิสระขึ้น ได้แบบเห็นพ่อทำสวนอยู่ได้แบบวันนี้ เดือนนี้อยากไปเที่ยวนะเดือนนี้อยากทำบุญเดือนนี้อยากปฏิบัติธรรมเดือนนี้อยากอยู่บ้านนะเดือนนี้อยากแบบ ชอบที่จะแบบดู ซีรีส์ดูการ์ตูนหรือชอบที่จะเล่นน้องหมาน้องแมวหรือชอบที่จะนั่งเขียนหนังสือชอบที่จะทำอะไรแบบเนี้ยแล้วเรารู้สึกว่าถามตัวเองอะค่ะว่าตอนนั้นอะ ถ้าเรายังทำอยู่ที่เดิมอะค่ะเราไม่สามารถจะทำแบบนั้นได้เพราะเวลาทั้งหมดเกือบทั้งวันของเราอะอยู่ที่งาน พอกลับมาที่บ้านอะมันก็รู้สึกว่าร่างกายต้องพักเพราะว่าตอนเช้าเราต้องไปทำงานอีก โอเคเนาะทีนี้แม่หมอจะไม่ได้บูลลี่ว่าใครทำงานประจำไม่ทำงานประจำคนละเรื่องนะคะแต่ไอ้วินาทีที่จะเปลี่ยนชีวิตอะมันรู้สึกอึดอัดใจตั้งแต่แรก รู้สึกแล้วว่ามันไม่สามารถที่จะแบบ จัดการตัวเองได้เลย สภาวะแวดล้อมรอบข้างทุกอย่างดีหมดแต่ข้างในรู้สึกว่า มันโดดเดี่ยว มันแห้งแล้ง มันรู้สึกว่าเราเหมือนหุ่นยนต์อะเราเกิดมาทำไมนะเราเกิดมาแค่โตขึ้น เรียนทำงานหาเงินเพื่อเอาเงิน มาเลี้ยงตัวเองแล้วเอาแรงจากตัวเองไปทำงานต่อมันเป็นวัฏจักรที่เรารู้สึกเฮ้ย นี่คือวัฏจักรที่เราต้องเป็นแบบนี้จริงๆหรอ ตอนนั้นค่ะแล้วถามว่าคุยเรื่องนี้กับใครได้ไหมรอบตัวไม่สามารถคุยเรื่องนี้กับใครได้แต่ว่าก็ปรึกษาครอบครัวในบางเรื่องที่ตัดสินใจได้แต่เรื่องลึกๆข้างในใจเรามันไม่สามารถวันนั้นมันไม่สามารถที่จะพูดอะไรแบบนี้ได้อะเพราะว่าคนรอบข้างเขาก็ใช้ชีวิตกันแบบนี้ แล้วยิ่ง เราอะเป็นคนหนึ่งที่เวลามีปัญหาอะไรแม่หมอเชื่ออย่างหนึ่งว่าส่วนใหญ่อะ คนทั่วไปอะถ้ามีภาระหน้าที่อะไรจะไม่ค่อยได้มีเวลาไปทอล์กหรือไปพูดอะไรแบบ toxic ดราม่าอะไรกับผู้คนมากอันนี้ก็อาจจะเป็นความโชคดีอย่างหนึ่งมันก็เลยเกิดกระบวนการแม่หมอก็เขียนทุกอย่างเลยค่ะเขียนขอบคุณตัวเองแล้วจินตนาการว่าถ้าวันหนึ่งเราไม่อยู่บนโลกใบนี้แล้วอะ เราอยากให้คนนึกถึงอะไรกับเราจริงๆอะเราไม่รับรู้หรอกวันนั้นอะแต่เรารู้สึกว่าถ้าเรามีลูกหลาน เรามีครอบครัวของเราอยู่เราอยากให้ครอบครัวแบบ จำเราในรูปแบบไหนมันมีคำพูดหนึ่งตอนแล้วตอนนั้นมันเหมือนเรื่องบังเอิญที่เขาบอกว่าคนเราเมื่อแบบจากโลกนี้ไปแล้วอะค่ะเราอาจจะกลายเป็นผีเสื้อเราอาจจะกลายเป็นอะไรสักอย่างแล้วก็อยู่ในความทรงจำของผู้คนแม่หมอสูญเสียบุคคลนั้นเป็นที่รักไปเมื่อประมาณ13ปีที่แล้ว มันเป็นช่วงจังหวะเวลา2ปีติดกันเนาะ14กับ13ปีที่แล้วนี่คือเราสูญเสียบุคคลนั้นเป็นที่รักที่สุด ไปแบบ แล้วตอนนั้นเราแค่รู้สึกว่า มันที่สุดของที่สุดชีวิตแล้วมันไม่มีอะไรที่จะอยากได้ไปมากกว่านี้เราแค่รู้สึกว่าในส่วนหนึ่งของเราอะมีพลังงานของคนคนนั้นอยู่ในตัวเรา เราอยากทำทุกอย่างให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แต่เราไม่รู้ว่าคืออะไรแล้วเราก็สงสัยมาตลอดแม่หมออะใช้วิธีการไปกอดต้นไม้ค่ะ ตอนที่มันหาคำตอบไม่ได้อะแล้วตอนนั้นนะคะเมื่อประมาณปี 2021 2020อะก็เริ่มหา เขาเรียกว่าเริ่มชอบเรื่องไพ่ยิปซีสนใจรายการดูดวงมาตั้งแต่แรกละแล้วก็เริ่มชอบไพ่ยิปซีแล้วก็ไปเอฟไพ่ยิปซีแล้วก็ลองมาศึกษาดูตอนนั้นก็ยังไม่ได้คิดอะไรมากค่ะก็ค่อยๆศึกษาตัวเองไปแต่ที่หมู่บ้านแม่หมออะจะมีต้น ลุกมรดก นะคะลุกขมรดกก็คือต้นตะเคียนนะคะประมาณ400ปีแล้วต้นใหญ่มากอะแล้วแม่หมอมีไปทำงานที่โรงเรียนใช่ไหมแล้วที่โรงเรียนกับวัดมันติดกันแม่หมอก็จะต้องไปทำความสะอาดแล้วก็พาเด็กๆไปไหว้แล้วเราอะมีความรู้สึกอยากกอด แล้วแม่หมอก็เลยไปกอดต้นตะเคียนแล้วแบบขอแบบอนุญาตแล้วแบบว่าเราเหมือนกับหาที่พึ่งไม่ได้ทั้งที่ชีวิตมันโอเคอะค่ะแต่เรามันแค่อยากแบบอยากได้พลังงานอะไรบางสิ่งบางอย่างแม่หมอจะเข้าโบสถ์บ่อยมากๆไม่ได้เข้าโบสถ์ไปทำไม่ได้ขออะไรเลยค่ะขอแค่ว่าเราไม่รู้ว่าเราเกิดมาเพื่ออะไรเราไม่รู้จะคุยเรื่องนี้กับใครก็ไปพูดชื่อนามสกุลแล้วก็พูดว่า ไม่รู้ว่าสิ่งที่เกิดมามาทำอะไร ถ้ามันมาถูกทางแล้วอ่ะขอให้ได้เข้าใจแต่รู้สึกว่ามีความชอบสอนชอบแชร์ลิงแบ่งปันผู้คนแล้วก็ชอบไม่ชอบวุ่นวายกับคนหมู่มากอะไรประมาณนี้มันจะอยู่ในใจแต่มันนึกไม่ออกค่ะตอนนั้นคิดว่าสงสัยจะต้องไปสอบเป็นข้าราชการสอบเป็นครูบาอาจารย์อะไรลำดับไปหรืออะไรแบบนี้ค่ะหรือแบบ หรือต้องไปในสายของงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ใจอ่ะชอบทำธุรกิจนะ แล้วก็ชอบอิสระแล้วก็เหมือนกับมีความกลัวแล้วก็ค่อยๆหาข้อมูล แม่หมอจะเข้าโบสถ์บ่อยมากๆคือเข้าไปนั่งสมาธิเข้าไปพูดกับแบบ ไม่รู้ว่าหนูเป็นใครแต่ถ้าหนูมีเหตุอะไรที่หนูเกิดมาเพื่อเป็นน่ะหนูอยากทำสิ่งนั้นนะคะแล้วครั้งหน้าเนี่ยเขาก็จะมี องค์บาของพระนเรศวรแม่หมอก็จะไปแบบ ขอพรว่าขอแบบขอบคุณท่านเนาะที่ขอบคุณบรรพบุรุษทุกท่านที่เสียสละมาแล้วก็แบบเราอยากมาเพื่อปกป้องคุ้มครองดูแลคนที่เรารักไม่ว่าจะทางใดทางหนึ่งแล้วก็ไปไหว้ศาลหลักเมืองคือเราจะไปแบบนี้บ่อยแล้วก็ไปไหว้หลวงพ่อ เพราะหลวงพ่อเพชรหลวงพ่อพระพุทธชินราชนะคะแล้วก็อธิษฐานจิตตลอดคุยกับฟ้าคุยกับดาวคุยกับต้นไม้คุยกับบุคคลนั้นเป็นที่รักที่สูญเสียไปไปนั่งคุยต่อหน้ารูปเขาบอกว่า อยากรู้ว่าตัวเองเป็นใครเกิดมาเพื่ออะไรแต่ตอนนั้นมันไม่ได้รู้คำตอบเลยแต่มันรู้สึกว่าเราไม่รู้สึกไม่โดดเดี่ยว เราอุ่นหัวใจขึ้นที่เวลาเราทุกข์เราเศร้าเราสามารถคุยกับคนรอบข้างได้บางส่วนแล้วก็คุยกับสิ่งที่มันมองไม่เห็นแล้วคุยกับตัวเองได้ แล้วมันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่เราไม่อยากจะคุยกับผู้คนเยอะเพราะเรารู้สึกเหนื่อยกับพลังงานจังเราก็เลยปลีกวิเวกอยู่กับตัวเองมากขึ้น เริ่มมาฝึกซ้อมในการดูไพ่ยิปซีมากๆขึ้นไปเรื่อยๆค่ะแล้วย้อนกลับไปเมื่อ4 ปีเกือบ5 ปีที่แล้วนั่นแหละแม่หมอก็เลยเข้ามาสู่เส้นทางนี้เรื่อยๆ แต่มันได้หลากหลายแม่หมอก็เลยจะบอกว่าเส้นทางของคนไม่เหมือนกันแต่มันจะมีความรู้สึกว่าแม่หมอเชื่อคำนึงที่เขาบอกว่าเวลาที่เราจะเห็นทางตัวเองเราไม่สามารถเห็นไปตลอดเส้นทางแต่เราจะเห็นประมาณ200 เมตรคือวันนี้เราอยากทำสิ่งนี้เราทำไว้วางใจและเชื่อใจตัวเองคือไม่ย้อนแย้งตัวเองถ้าสมมติเมื่อก่อนที่รู้สึกว่าฉันต้องไปประชุมนะฉันต้องไปอบรมสัมมนาแต่ฉันไม่อยากไปฉันขอปฏิเสธได้ไหมอ่ะฉันขอวันหยุดฉันขอทำสิ่งนี้ได้ไหมอ่ะ แล้วก็ ไม่ไปคุยอะไรกับใครวุ่นวายก็อยู่กับตัวเองแล้วมันมีความสุขมันมีความสงบใจแล้วก็ทำในสิ่งที่คนอื่นบอกว่ามันดีอะค่ะแม่หมอก็รู้สึกว่าถ้ามันไม่ตรงหัวใจเราเราก็ไม่ไปเถียงเขาว่ามันดีแต่เราก็ทำของเราณวินาทีที่แม่หมอปลดระวางตัวเองออกมาจาก งานประจำอะค่ะ บอกเลยว่ารอบข้างก็ไม่ได้เห็นด้วยนะเขาไม่ได้เห็นด้วยแต่เขาเป็นห่วงเราแต่โชคดีที่ครอบครัวใกล้ชิดแม่หมอเขาให้อิสระเขารู้สึกว่าชีวิตที่เหลือมันไม่มีอะไรที่มันจะต้องกลัวแล้วอะเราผ่านจุดที่มันแย่ที่สุดมาแล้วในชีวิตเราผ่านจุดที่แบบเราสูญเสียบุคคลนั้นเป็นที่รักเราผ่านช่วงชีวิตที่ประสบอุบัติเหตุเกือบเป็นเกือบ ไปแล้วอะ เราก็รู้สึกว่าชีวิตมันเป็นของเราอะ ดื้อเงียบ แต่ไม่ได้คิดว่าตัวเองเก่งเลยรู้สึกโดดเดี่ยวด้วยซ้ำตอนนั้นแต่ว่าอย่างที่พูดอะคุยกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุยกับตัวเองบางทีแล้วโชคดีแม่หมอคิดว่ายุคเราอะโชคดีในโซเชียลออนไลน์ทุกแพลตฟอร์มจะมีไลฟ์โค้ชจะมีพ่อหมอแม่หมอจะมีผู้รู้ผู้ประสบความสำเร็จมีพอดแคสต์เราแบบอันนั้นคือขุมทรัพย์ที่พึ่งของเราอะแล้วประกอบกับเราชอบไปอ่านหนังสือแบบจิตวิทยาต่างๆนะคะ แล้วเราก็ชอบอะไรที่มันแบบเป็นพลังงานแบบเนี้ยกฎของการพัฒนาตัวเองแม่หมอก็เลยมีความเชื่อแล้วก็เข้าสัมมนาในการอบรมทำเครือข่ายด้วยนะคะเรื่องผลิตภัณฑ์แล้วก็สัมมนาเรื่อง mindset ด้วยนะคะแต่ก็ไม่ได้แบบ เรายังไม่ได้สานต่อจริงจังแต่เราแค่รู้สึกว่าขอบคุณจังเลยอะที่มันมีองค์กร หรือพลังงานแบบนั้นที่มีเป้าหมายมีความฝันที่เขารู้สึกแบบซื่อสัตย์ต่อหัวใจตัวเองขยาย mindset เราได้เยอะมากๆจนมาวันนี้แม่หมอก็ยังไม่รู้สึกว่าตัวเองสำเร็จอะไรแต่แค่เราได้สิ่งที่หวังก็คือเรามีเช้า ที่สบายใจ เรามีไลฟ์สไตล์ชีวิตที่เราอยากจะใช้จริงๆ เรามีความสุข มันมีคำหนึ่งอะค่ะ ที่ผุดขึ้นมาแล้วแบบที่ได้ไปเจอในการดู Pick a Card ของท่านหนึ่งที่เขาบอกว่าเมื่อไหร่ที่คุณอยู่ในเส้นทางที่ใช่แล้วเจอ life purpose ของคุณเองอะคุณทำหน้าที่ของคุณเองแล้วมีความสุขเยียวยาตัวเองให้สำเร็จ ปลอดภัย แผ่เมตตาปล่อยวาง เรื่องทรัพย์สินเงินทอง เรื่องเงินเรื่องความอุดมสมบูรณ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลจะจัดให้เราเอง เพราะเรามาทำหน้าที่ของเราแล้ว ทุกครั้งที่หมอจะบอกกับทุกคนก็คือใจเราเป็นประธานค่ะ ใจคุณต้องซื่อสัตย์ต่อหัวใจตัวเองก่อน ไม่มีสิ่งใดผิด ไม่มีสิ่งใดถูก ทุกคนจะมีเส้นทางของตัวเอง เราแค่เป็นพลังงานร่วมกันไป เพื่อทำในสิ่งที่ดีสิ่งที่รัก แล้วก็ใช้ชีวิตอิสระในแบบที่เราอยากจะเป็น